แสงอยู่ตรงไหนอ่ะ
น้องหน้าเขียวมาก ถามว่าหน้าแบบเขียว
ตอนนี้หน้าสีอะไรอ่ะ
หน้าเรา
รู้ป่ะรูปนั้นหนูถ่ายประมาณ20กว่าช็อต
แล้ว ถ่ายอ่ะไม่บอกหนูสักคำแล้วดูท่านั่งลูก
แล้วทุกช็อตท่านั่งไม่เหมือนกันสักอัน แล้วไม่รูปนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกัน
52เออแต่ว่าใคร ว่า
อ๋ออยากเห็นใช่ไหมคะจะไม่เบื่อใช่ไหมตึ๊ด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  มันเหมือนมัน พี่ฟีนหยิกอ่ะ มันมี
แม่งมี กูแม่งมีอะไร
น้องเด็ก
แล้วยังเป็นพี่เบคอยู่เลยไม่ใช่เหรอวันนี้
พี่เบค
พี่เบคเออสรุปมีทั้งพี่มีทั้งน้องเลย
O grave faz tu.
1, 2, 3, think I got you beat. Don't tap out, fight into the heat.